สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศนำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของพม่าหรือเมียนมาเพื่อนบ้านของเรา โดยมีการพูดถึงนะครับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ แล้วก็รวมถึงสถานการณ์ในกองทัพพม่าเอง โดยมีการสัมภาษณ์ร้อยเอกนีตุทา อดีตทหารพม่าที่เข้าร่วมขบวนการอารยะขัดขืนในพม่าหรือว่า ซี ดี เอ็ม โดยเขานะครับกล่าวว่าหากทหารพม่าทิ้งกองทัพพม่าเพื่อมาร่วมขบวนการของประชาชน ถ้าเกิดว่าเจ้าที่ทหารพม่าครับถูกจับได้เนี่ยอาจจะมีโทษจำคุก ห้า ปี หรืออาจถูกประหารชีวิต ไม่ใช่แค่เพียงทหารนะครับที่ได้รับโทษหากมีการหนีทัพเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยก็จะถูกคุกคาม และก็มีการพูดถึงประชาชนครับที่มาเข้าร่วมการอารยะขัดขืนเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน โดยเขาบอกว่าสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับตัวเขาเนี่ยเชื่อว่าจำนวนทหารพม่าที่ต้องการหนีทัพเพื่อเข้าร่วมขบวนการของประชาชนอาจมีถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยปัญหาของพม่าคือความไม่เป็นธรรมในสังคม โดยเฉพาะในพื้นที่ของรัฐชาติพันธุ์ เช่น รัฐคาเรนี มีโรงไฟฟ้า พลังงานน้ำ ขนาดใหญ่ ผลิตกระแสไฟฟ้าหลายทศวรรษ แต่ประชาชนในพื้นที่ไม่เคยเข้าถึงไฟฟ้านอกจากนี้ครับเขายังพูดถึงการล้างสมองเจ้าหน้าที่ทางทหารที่เป็นไปอย่างเข้มข้นในกองทัพพม่า ว่ากองทัพคือพ่อ พม่าคือแม่ ทำอย่างไรจะแก้ไขได้ ยากมากครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของพม่าที่จะทิ้งผลประโยชน์ส่วนตน เพราะว่าผู้นำระดับสูงแต่ละคนของพม่าเนี่ยต่างคิดว่าธุรกิจและก็แหล่งผลประโยชน์ของตนเองนั้นจะอยู่ได้ หากกองทัพพม่ายังคงดำรงอยู่ แต่หากเสียความมั่นคงของกองทัพพม่าไป ก็คือหมดทางที่จะหาผลประโยชน์ นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของร้อยเอกนีตุทาที่ออกจากกองทัพพม่าครับมาร่วมกับประชาชน นอกจากนี้ครับก็ยังมีการรายงานถึงความไม่สงบในรัฐคาเรนี นี่นะครับก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอ ว่าทหารพม่าก็เริ่มที่จะเอ็นเอียงเอาใจออกห่างกองทัพ และก็จะหันเข้ามาร่วมมือกับประชาชนชาวพม่ามากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ